อันนาขึ้นไปนั่งค่ะเร็วโชเฟอร์รถจะออกแล้วนะคะ เกาะแน่นๆนะคะไปแล้วนะคะ นี่ทุกคน อันนาขึ้นไปนั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวตกรถค่ะโชเฟอร์เราก็ซิ่งมากนะคะทุกคนนี่ไปค่ะคิวพร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปเลยนะครับอันนาเกาะแน่นๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถเที่ยวฟาร์มนะคะทุกคนหรือว่าเรียกว่ารถรางนะคะ นี่พอขึ้นรถมาแล้วอารมณ์เย็นมากเลยทุกคน
ทางด้านซ้ายนะครับสัมภาระสามารถวางไว้บนรถได้นะฮะแก้วน้ำขวดน้ำลงมาเลยวางไว้ก่อนได้เลยนะครับ โอเค
คิดอันนาอันดา เที่ยวป่าไปหมากัน ไปดูวัวกันครับ
วันนี้เราจะพาเด็กๆมาเที่ยวชมรอบๆฟาร์มกันค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ อุ้ยตรงนี้มีวัวด้วยอันนาดานี่มีวัวสีแดงด้วย นี่อยู่ข้างกล่องนมยักษ์อีคิวเห็นกล่องนมยักษ์ไหมครับ
ครับ
ครับ
นี่
วัวด้วย
อ๋อเห็นนมวัวด้วย
บัวด้วย
นี่อันนาเห็นนมวัวไหมเห็นนมวัวไหม นี่กล่องน่ากินมากเลยนะคะกล่องนมยักษ์นะคะทุกคน
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ เราจะมาขึ้นรถดูสัตว์ขึ้นรถรางนะครับ
ดูสัตว์
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางตรงนี้กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กๆชอบอะไรในฟาร์มนี้มั่งใช่ไหมอนาดา เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนค่ะเด็กๆก่อนอื่นเราเข้าไปซื้อตั๋วในตึกนี้ก่อนนะคะ ใช่ร้อนแดดเผามาก อากาศร้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนนี่คะ
ไม่ได้ร้อนนิดนึงหรอกร้อนมากเลย
มีหมวก
ใช่เราต้องมีหมวกถูกต้องค่ะ
ด้วย ของซาฟารีเวอร์ด้วยที่มาม่าบอกว่าร้อนนิดนึงใช่ไหมมันไม่ได้ร้อนนิดนึงร้อนมากมันไม่ได้ร้อนนิดนึงร้อนมาก
<laughs> มันร้อนมากนะคะ
แค่ลงมาก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อีคิวทางนี้ครับไปซื้อตั๋วก่อนครับโอ้โหอีคิวหล่อมากเลยครับทุกคนนี่ พร้อมมากนะคะเด็ก
เราจะพาไปซื้อตั๋วกันนะครับ
ๆนี่เดี๋ยวเราตามป๊าป๊าไปซื้อตั๋วกันค่ะทุกคน ไปครับอีคิว
อามาวิ่งตามว่าการเราใช้
ใช่เดี๋ยวไปทางรถไฟไปค่ะไปซื้อตั๋วก่อนค่ะ
ร้อนไปด้วย
ใช่ค่ะอากาศร้อนเด็กๆก็เลยต้องใส่หมวกนะคะเดี๋ยวจะไม่สบาย
หมาก็ใส่เหรอ
ใช่มาม่าก็ใส่หมวกเหมือนกัน สิงโต ทุกคนนะ น่ากลัว
อันใด
อันดาเหรอคะ หมาคิดว่าสิงโตจะมากินหมาม้าซะแล้ว ใจหายหมดเลยเมื่อกี้
อันนี้พามาลูก
ไปค่ะอีคิวไปเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน นี่เขาเขียนว่าห้องจำหน่ายบัตรชมฟาร์มทุกคน ไปค่ะเธอไปตรงไหนเอ่ยซื้อตรงไหนเอ่ยอันนา ซ้ายมือป๊าป๊าฝั่งซ้ายหรือเปล่าคะ นี่ไงนี่ไง
ครับตรงนี้จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับ
นี่นะคะเรามาถึงจุดจำหน่ายบัตรชมฟาร์มแล้วนะคะ
อ๋อ ยังมีอยู่ไหมครับ บ่าย 3 โมงได้
รอบต่อไปของเราคือบ่าย 3 โมงทุกคน
มี
นี่
ผู้ใหญ่สอง
ข้างๆเขาก็จะมีนี่ adventure ให้เราดูด้วยนะคะนี่
อยากทำทุกอย่างเลยอยาก
ได้
อันดา
ทำทุกอย่างเหมือนกัน
อันดาอยากทำทุกอย่างเลยเหรอคะอุ้ยเด็กๆมีวัวดูดนมด้วย
เอ๊ะถึงก่อนแล้ว
น่ารักไหมคะ
อยากรีดนมวัว
ไหนไหนคะกิจกรรมรีดนมวัวอยู่ไหนคะ
อันดาเคยรีดแล้ว
อ๋อนี่อันดาอยากไปรีดนมวัวตรงนี้นะคะ
น่ารีด อันดาเคยรีดด้วยนะ
อ๋ออันดาเคยรีดด้วยนี่อันดานี่มีป้อนนมวัวด้วย
สานม
แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีก ขี่ม้า
แต่รู้ไหมอันดาเคยขับรถกอล์ฟ
อันดาขับรถกอล์ฟด้วย
มีทำไอติมไม่ใช่เหรอเคยขับ
มีทำไอติมไหมคะไอติมมันฟาร์มโชคชัยค่ะลูก
เคยขับอะ เคยขับแต่ไม่ได้ขับมากนะเพราะว่ามันอาจจะล้มได้
คนละฟาร์ม ใช่ใช่ไหมอันตรายใช่ไหมคะ
ขับแป๊บเดียวก็ได้
นี่เด็ก นอกจาก
เดินหน้า
นั่งรถกอล์ฟแล้วเขาก็มี
แล้วก็หยุดแล้วก็เลย
รถ ATV ให้เด็กๆขับด้วยนะ นั่งได้2คนนี่ป๊าขับให้อันนานั่งได้นะคะ
อันนี้อะไรอ่ะอาจารย์อยากดูอ่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรอะคะอ๋ออันนี้จะเป็นการผลิตนมค่ะ
ยันได้อยากลองดูอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไหมคะว่าเขามีไหม เดี๋ยวต้องไปดูกิจกรรมข้างในนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ
ป้าค่ะหนูอยากดูโรงงานผลิตนมมากเลย
ได้ค่ะ
อันดาอยากรู้ว่าเขาทำให้เป็นนมกล่องยังไง
อ๋อดีใช่มาม่าก็อยากเห็น
ดูนี่
อุ้ยนี่เราซื้อบัตรแล้วเขาก็จะมีนมกล่องให้เราด้วยนะคะทุกคน
ตอนที่เขาผลิตอยู่นี่
อ๋อไหนๆโชว์นมหน่อยนาดาชมนมหน่อยนี่เป็นนมไทยเดนมาร์กนะคะนมวัวแท้ๆนะคะทุกคน เดี๋ยวนาดาจะกินโชว์นะคะอีคิวกินนมไหมครับ
นมวัวแดง
ไม่กินอีคิวยังไม่กินนะคะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเรายังไม่กินก็ถือไว้ก่อน
ฮัลโหลนี่ได้ตั๋วแล้วครับ
ฝากทิ้งก่อนนะเดี๋ยวอันดา
นี่นะคะตั๋ว
อันนี้ตั๋วก็จะเป็นผู้ใหญ่คนละ200นะครับแล้วก็เด็กคนละ150 บาทของ EQ ฟรีนะครับเพราะว่าสูงไม่ถึง90
นี่
ป๊าป๊าฟังหน่อยนะ
เซนติเมตรนะครับ อืม
ใส่กล่องด้วย
อีคิวฟรีแล้วนะครับอีคิวแยกก่อนแยกก่อนเราฟรีแล้ว
ป้าใส่ ป้าใส่หน่อยก็ได้อะ
เย้
ไปกันไหม
ไปกันค่ะไปค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันข้างใน
ป๊าป๊าสิ
ครับไปครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราตามป๊าป๊ากับอันนาอันดาแล้วก็อีคิวไปเลยค่ะ
ทุกคนค่ะ
ไป
นี่ซื้อตั๋วเขามีนมให้ด้วยนะครับ
โอ้
ไปค่ะอันดาถือไปค่ะถือไหวไหมมาถือให้มาช่วย
ที่จริงมันมีหลายรสนะ
ใช่
รสจืดคือมีประโยชน์สุด
ใช่นมรสจืดคือมีประโยชน์สุด ถูกต้องนะคะเด็กๆต้องกินนมรสจืดนะคะจะได้ตัวสูงๆนะคะทุกคน ไปค่ะ อันนาวิ่งนำไปเลยนะคะตามด้วยอีคิวอันดาอย่าให้น้อยหน้าค่ะ วิ่งดีๆเอ้าอันดานำเหรอคะตายแล้วหมาม้าจำผิดนะคะ แดดเหมาะกับการวิ่งเล่นมากทุกคน <laughs> อันนาบอกเหมาะตรงไหน
การเหนือแตก
เหมาะกับการเหงื่อแตก นี่เราต้องทำกิจกรรมอย่างเงี้ยแหละค่ะยิ่งแดดร้อนยิ่งดีค่ะทุกคนดีกว่าฝนตกนะคะ
ดีลงได้อยากได้ลมใหญ่ๆด้วย
ใส่หมวกไว้นะคะจะได้ไม่ร้อนค่ะ
แอร์มาด้วย
ค่ะเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินขึ้นรถรางกันนะคะทุกคน รถรางจอดเยอะมากทุกคนนี่ วันนี้เราเที่ยวแบบ private อีกแล้วนะคะ อีคิวนั่งตรงไหนครับ เลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยเด็กๆร้อนก้นมาก
สูดมากเลยนะ
<laughs> ร้อนก้นเหรอคะนั่งฝั่งที่ไม่มีแดดสิคะอันดา
เริ่มมาแล้ว
<laughs> อันนาขึ้นไปค่ะอันนาขึ้นดีๆค่ะ ไม่อยากขึ้นอันนาจะเกาะล้อไปใช่ไหมคะ
จะเป็นคน
อ๋ออีคิวจะเป็นคนขับได้ครับมาคิวมาขับครับ คิวได้มาขับรถครับ
อย่าขับจริงนะ
ให้ป๊าป๊าอุ้มครับอ่ะ นี่อ่ะ อีคิวจะเป็นโชเฟอร์นะคะทุกคน นี่ทุกคนอันดานั่งอันนาขึ้นไปนั่งค่ะเร็วโชเฟอร์รถจะออกแล้วนะคะ เกาะแน่นๆนะคะไปแล้วนะคะ นี่ทุกคน อันนาขึ้นไปนั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวตกรถค่ะโชเฟอร์เราก็ซิ่งมากนะคะทุกคนนี่ไปค่ะคิวพร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปเลยนะครับอันนาเกาะแน่นๆค่ะ ไปแล้วอีคิวไปแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถเที่ยวฟาร์มนะคะทุกคนหรือว่าเรียกว่ารถรางนะคะ นี่พอขึ้นรถมาแล้วอารมณ์เย็นมากเลยทุกคน ดูผมอีคิวปิวเลยนะคะ ยาฮูอีคิวเย็นไหมครับ
เห็นไหมครับ เห็นมากครับ
เย็น
ข้างบรรยากาศมันชื่นมากเลย
แล้ว ร้อนมากอ่ะ
ร้อน <laughs> ร้อนเหรอครับคิว
ร้อนใช่
ร้อนใช่ นี่เดี๋ยวมาม่าจะพาไปดู วัวตัวใหญ่ อันดานาอยากเห็นไหมคะ อยากเห็น ตอนนี้เราเข้ามาในฟาร์มนะคะทุกคน
วิ่งมา
โอ้ยมีขวดนมวัวตัวใหญ่ด้วยนะคะ ขวดนมวัวแดงขวดใหญ่เนี่ยค่ะ
มาแล้วยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงครับคิวรอก่อนนะครับ
แล้ววนไปจนถึงในฟาร์ม
ก็ขับพาเราชมรอบฟาร์มเลยนะคะทุกคนว่าในฟาร์มเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ตั้งแต่รถรางเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นรถรางนะคะ
เราไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอ
ก็จะน่าจะตากันเนาะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับสวัสดีครับและตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะโดยกิจกรรมเราเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆถึงชั่วโมงครึ่งได้นะเราจะมีการแวะทั้งหมด
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
4 สถานีนะครับ สถานีแรกจะเป็นสถานีศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ เราจะไปเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยนะฮะโดยการใช้นมของเราที่เวลาเราซื้อไปทานทานไม่หมดหรือว่าหมดอายุก่อนเงี้ยมาทำเป็นปุ๋ยได้นะครับพอทำปุ๋ยนมเสร็จแล้วก็จะไปเยี่ยมชมในตัวโรงงานนะไปเดินดูลายผลิตน้ำนมที่เป็นพวกกล่องนมที่เราซื้อมากินกันเนี่ยนมจืดนมช็อกโกแลตนมพวกนี้เราจะไปดูเป็นฮอลเวย์แล้วก็เป็นห้องกระจกเดินดูนะครับ จากนั้นก็จะพาไปคอกวัวนะไปบนคอกวัวไปทำกิจกรรม2กิจกรรมก็คือรีดนมวัวแล้วก็ป้อนนมวัวแล้วตรงนั้นก็ให้เปิดประสบการณ์ให้กับน้องๆนะฮะแล้วคุณพ่อคุณแม่ด้วยได้ไปลองรีดนมวัวดูนะฮะก็ได้ใช้มือเปล่าๆเรามาถึงสถานีแรกแล้วนะฮะเดี๋ยวรอรถจอดแล้วก็ลงทางด้านซ้ายนะครับสัมภาระสามารถวางไว้บนรถได้นะฮะแก้วน้ำขวดน้ำนมอะไรวางไว้ก่อนได้เลยนะครับ โอเคเราเชิญ
ถึงแล้วครับสถานีแรกครับ
นี่นะคะ เรามาถึงสถานีแรกแล้วนะคะอีคิว
ครับนี่คิวศูนย์เรียนรู้ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับ
ไปค่ะ ตามอันนาอันดาไปเลยค่ะ
ทำปุ๋ยกันนะครับ รู้ไหมวันนี้เราจะมาทำอะไรลูก สถานีนี้ทำอะไรครับ
มีที่ล้างมือด้วย
เราจะมาทำปุ๋ยกันนะครับ
เรามีที่ล้างมือด้วย <laughs> นี่เราจะมาทำปุ๋ยกันนะคะ ทุกคน
นี่เรามาดูกัน
นำโดยอันดานะคะ ไปค่ะอีคิวเข้าไปครับโอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน
ครับ
นี่นะคะเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะด่านแรกของเราจะเป็นการทำปุ๋ยนะคะ
มา
ทุกคน
มาเลยลูก มาของเลยลูกมาที่โต๊ะเลยลูกไป มาของมาทำ
วางเลยนะครับ แล้วก็อธิบายกันก่อน
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำวิธีการ
มาคิวมาทำปุ๋ยครับ
สองกล่อง
ผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากน้ำนมโคนะคะ ทุกคน
เรายี่ห้ออื่นได้ไหม ได้ครับ
ได้
โอ้สองกล่อง
นี่วัตถุดิบก็จะมีแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย
โอเคครับ
น้องเทนมเข้าไปก่อนนะครับ
เนี่ย
นมหนึ่งนมสองน้ำตาล
นี่ เริ่มจากอันดาเลยนะคะ
น้ำตาลไหมลูกเห็นไหมน้ำตาลอยู่ไหน
น้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหนครับ
ใกล้ๆกัน
ตรงนี้หรือเปล่า
มีน้ำตาลไหมคะน้ำตาลอยู่ไหนคะอันดาได้เจอไหมคะ
เขาเรียกกากน้ำตาล
เป็นกากน้ำตาล
จะ ไม่เหมือนน้ำตาลที่บ้านนะครับ
นี่ค่ะเรา
เราใช้กากน้ำตาลครับมาจากร้านขายของเกษตร
เจ้าหน้าที่เขาจะสอนให้เราทำ ปุ๋ยนะคะ
มาใช้ประโยชน์ หรือถ้าเราไม่มี
อีคิวอยากกินไหมครับ
เรื่องหายากเราก็ใช้
อีคิวมองเหมือนอยากกินนะคะทุกคน
น้ำตาลที่บ้านเรา
ใช้กากน้ำตาล
แล้วก็ทำไงให้มันเข้ากับน้ำโคลน น้ำโคลนไทย
เด็กตั้งใจทำมากนะคะ
เสร็จแล้วมันก็จะเหลือเป็นกล่องเปล่าใช่ไหมครับ
ตาล ครับ
กล่องเปล่าก็จะเป็นขยะ ถ้าจะให้ดีแล้วก็ไปล้างก่อน แล้วก็ เราแกะกระดาษออก ถึงกันแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราจะใส่จุลินทรีย์ผงครึ่งช้อน โอเค เอาประมาณนั้นแล้วก็คนให้เข้ากัน หรือ เราเอาตัวนี้ครับ จุลินทรีย์กำลังขยายตัวอยู่ข้างบน เราตักไปขยายต่อ หนูเอาช้อนตักเลยก็ได้เอาตัก เอา เยอะเลยเยอะๆเลยเอาตักขึ้นมา
นะ ตักใส่เลย
ลอยขึ้นมาแล้ว แล้วโตไวๆ คนต่อ
จะเป็นปุ๋ย
จากนั้น
น้ำนมที่ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เอาหนอน แล้วก็เปิดล่อแมงวันไว้หน่อย
ครับ
เอามาขายแล้วก็ได้หนอนเอาหนอนไปทำอะไร
หนังทำอะไรลูก
ไปเลี้ยงปลา
อ่า
ไปเลี้ยงไก่มีไก่ไหมที่บ้าน
มีไหมลูกไก่
ไม่มี
ที่ว่ามีไก่
ไม่มีครับ
ปลาก็ไม่มีโอ้ยนั้นเราไม่เอาหนอนแล้วก็ต้องปลูกปลา
<laughs> ไม่เอาหนัง
ได้ ดังนั้นพอผ่านไปเป็นเดือนนะ
นี่นะคะ หลังจากที่เราทำปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะก็จะมีการสาธิตวิธีการพับเก็บกล่องนมนะคะ
ใช้ในครัวเราใช้ประโยชน์ นี่พอ เป็นแบบนี้แล้วทำไงให้มัน กลายเป็นแบบนี้ได้ ครับ
มีสอนวิธีพับกล่องนมด้วยนะคะ
นี่ดูตามคุณลุงครับ
อยู่แบบนี้นะครับพับลงพับลงแล้วก็กลับด้าน กลับด้านแล้วก็พับข้าง อ๋อเก่งเก่งเก่ง เหมือนปกเสื้อไหนเหมือนปกเสื้อด้านหน้าครับทางด้านนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปดูปกเสื้อด้านหลัง ดูดิ เป็นปกเสื้อด้านหลังแล้วก็พับชายเสื้อ พับชายเสื้อขึ้นไปสอดที่ปกเสื้อด้านหลัง โอ้ยเก่งเก่งคนนี้เก่ง ก็จะแง้มๆขึ้นนะลูก แง้มขึ้นก็จะสอดง่ายนิดนึง
อ่า
แง้มขึ้นมา
ได้แล้วครับ
หันฝั่งมานี่จะได้เป็นเสื้อนมวัวทุกคน
เม็ดนมเยอะไหม ได้เป็นเสื้อคนละหนึ่งตัวรวมให้ได้ 2,500 กล่องขนาดเนี้ยนะครับ
นะฮะ
เอาไปทำหลังคาได้นะ
อ๋อ
อ๋อครับ
นี่นะคะ
หลังคาหนึ่งแผ่นเกิดจากกล่องนม
นี่ครับ
2,500 กล่อง
อ๋อ2,500กล่องก็จะได้หลังคาแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อได้หลังคาแผ่น
ถ้าไปทำผนังก็ได้นะถ้าเราจะผ่านตรงนี้ไม่ใช่ ทำผนังซ่อมรปภ
อ๋อครับ
ไปนิดนึง
อันนี้ก็ทำมาจาก